สวัสดีค่ะครูใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูหม่อมค่ะ
ก็ช่วงนี้นะคะ พอเริ่มเปิดเทอมขึ้นมาเนี่ยทำให้นึกถึงข่าวที่เกี่ยวกับเด็กๆนักเรียนขึ้นมานะคะครูหม่อมสิ่งหนึ่งที่ครูใหม่เนี่ยรู้สึกเศร้าสลดทุกครั้ง
ค่ะ อ
ที่ได้ยินข่าวเหล่านี้นะคะ
ืม
ก็คือการที่มีบางครั้งมีนักเรียนเนี่ยฆ่าตัวตาย แล้วพอมีการสืบเสาะไปนะคะ
อืม
ไปเจอแบบจดหมายน้อยบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็แบบได้ข่าวว่าแบบน้อยใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าผลการเรียนเนี่ยไม่ดี
ค่ะ
แต่พอลองไปดูแล้วว่านักเรียนที่ผลการเรียนไม่ดีเนี่ยได้เท่าไหร่
อืม
สามจุดเก้าแปด แต่ก็รู้สึกว่า
ไม่ได้สี่ไง
คือรู้สึกดีไม่พอ
ดีไม่พอ
ตัวเองแบบสงสัยทันทีว่าความคิดเหล่านี้ว่า สามจุดเก้าแปด มันยังดีไม่พอถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายเนี่ย มันคงแบบกดดันอะไรมากๆอย่างเงี้ย มันมาจนถึงแบบจุดเนี้ยได้ยังไง
อืม
นะคะ งั้นเรามาดูสมการนี้กันเลยค่ะว่าคาดหวังอย่างไรไม่กดดันค่ะ
อืม
อืม
ความคาดหวังเหรอคะครูใหม่ คาดหวังเท่ากับความกดดันหรือเปล่า
อ่ะ
เออ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องนั่งคิดว่าความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่เท่ากับความกดดันไหม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยความกดดันเล็กๆน้อยๆเนี่ยกำลังดี
อ่าใช่
จะทำให้พวกเราพัฒนา
ใช่ทำแบบว่าไฟลนก้นเล็กๆอ่า
นะคะ อ่ะใช่
เราจะเรียกกันอย่างนี้งานจะเสร็จทันทีค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าความกดดันเล็กๆนะคะ มันมาจากการที่คนเราเนี่ยมีเป้าหมายว่าเราต้องทำอะไรให้เสร็จเมื่อไหร่ยังไงเพื่อใคร
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความกดดันเล็กๆที่จะทำให้พวกเราเนี่ยพัฒนานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูหม่อมกาดอกจันโตๆว่าพ่อแม่คาดหวังได้นะคะ
productive เลยอืม
อันอัน
อืม
อันแรกก่อนพ่อแม่คาดหวังได้และจำเป็นต้องคาดหวังด้วยเพราะความคาดหวังนั้นค่ะ
ได้ ใช่
จะทำให้ลูกรู้สึกเป็นคนสำคัญ แล้วก็ลูกรู้สึกว่ามีเป้าหมายในชีวิตว่าต่อไปนี้จากชีวิตเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรเพื่อใครนะคะแต่ที่เราจะพูดต่อก็คือว่า
อืม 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 ค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำยังไงให้ความคาดหวังของเราเนี่ยไม่เป็นแรงกดดันให้กับลูกจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าความคาดหวังของเราเนี่ยกดดันกลายเป็นความกดดันจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ลูกของเรานะคะ
ค่ะ
รู้สึกเสียตัวตนไม่เป็นที่รักของพ่อแม่ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็การฆ่าตัวตายต่อมาได้
โอ้โฮ
อืม
ทีเนี้ยพอเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะครูหม่อมเราก็รู้สึกแบบ
ค่ะ
คือฟังครูหม่อมมันเข้าใจอะ คือกว่าเราจะไปรู้เนี่ยว่ามันกดดันหรือเปล่า
อืม
มัน มันไม่รู้ คือจะรู้อีกทีคือแบบมีผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือยกตัวอย่างง่ายๆอะอย่างที่ตัวคุณครูใหม่แบบเคยเจอบ้างก็คือเพื่อนที่ไม่ได้อยากเป็นอาชีพไม่ได้อยากเป็นหมอ แต่ว่าทั้งตระกูลนั้นเป็นหมอมา
ค่ะ ค่ะ
หรือการที่ถูกส่งไปเรียนพิเศษเยอะมากๆ
อืม
แล้วเขาเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับนี่เป็นแรงกดดันหรืออะไร
ค่ะ
นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขยันทำงานหาเงินค่ะ เพื่อจะส่งเขาเนี่ยเรียนพิเศษ
อือฮึ
เป้าชัดค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป้าชัดมากว่าสอบเข้าโรงเรียนดีๆเนาะ entrance เข้ามหาวิทยาลัยดีๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านั่นแปลว่าจะได้งานที่ดี
ค่ะ ค่ะ ที่ดี
นะคะ นี่เรียกได้ว่าเป็นสูตรสำเร็จ
ค่ะ
mindset
อือฮึ
ของคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งใจว่าเนี่ยตัวเองทำบทบาทหน้าที่พ่อแม่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ให้กับลูก เพราะฉะนั้นลูกแค่มีหน้าที่รับ
อือฮึ
ให้เต็มที่หน่อย แบบนี้เป็นการคาดหวังหรือเป็นความกดดัน
ค่ะ เออ ที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่คะ หลายครั้งลูกเรานะคะจะมีหลาย ๆ ประเภท เด็กประเภทที่ หนึ่ง ค่ะ ก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกให้ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวได้ดีเอง ถ้าลูกของเรานะคะเป็นพวกต่อต้านนะคะนี่ครูหม่อมพูดในระดับของกลไกปกป้องตัวเองเลย
อืม
กลไกปกป้องตัวเองของพวกเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากการที่พวกเราเริ่มรู้สึกว่ามีภัยคุกคามมาทำให้เรารู้สึกเสียตัวตนนะคะ
อืม
รูปแบบที่หนึ่งก็คือต่อต้าน พ่อแม่สั่งให้ไปซ้าย โอ้โห ไปข้างหลังเลยค่ะ ไม่ใช่ไปแค่ขวา
ค่ะ
นะคะ แต่การที่เขาเนี่ยต่อต้านเขาก็จะรู้สึกว่าก็พ่อแม่ไม่รักเขาแล้วไง อืมพ่อเขาทำอะไรก็คงไม่ดีขึ้นหรอก
อืม อืมเรียกได้ว่าเขาไปพยายามตั้งใจเรียนแล้วเรียนไม่ดีขึ้นแม้กระทั่งพ่อแม่มาว่าว่าแบบโอ๊ยเสียเงินให้ไปเรียนแล้วทำไมไม่ไป
นะคะ อืม
คือเขาก็รู้สึกว่าในใจเนี่ยแบบรู้อยู่แล้วตัวเองอาจจะทำได้ไม่ดีพอเท่าที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังเพราะฉะนั้นไม่ทำมันเลย
ใช่ ก็ ไม่ทำมันเลยนะคะ
อืมเอออย่างงี้นี่เองอืม
อืมแบบที่สองค่ะ ลูกเราอาจจะเป็น เอ่อ การใช้กลไกปกป้องตัวเองแบบสมยอม
ยังไงคะอดทน
สมยอมก็คือว่าบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวานะคะ
อืม
ไปเรียนหมอลูกไป ไป ไปเรียนเป็นวิศวะลูกไป ไปเรียนพิเศษลูกไปนะคะ เพราะเชื่อว่าการไปนั้นเนี่ยคือการที่ทำให้พ่อแม่รักนะคะ
อืม
ก็คือสมยอมกลัวพ่อแม่ไม่รักนะคะ แต่ทีนี้มันกดดันค่ะ เพราะว่าเมื่อกลัวพ่อแม่ไม่รักนะคะ คุณพ่อคุณแม่บอกให้ไปเรียนพิเศษ เราก็ไปเรียนนะ แต่ว่าเราไม่ชอบอะ
หรือทำอาจจะความสามารถไม่ตรง
ใช
อ่าความแบบไม่
่
skill ด้านนี้ไม่มี
ใช่
ค่ะอืม
ลูกผูกตัวตนของตัวเองนะคะ ไปกับคุณค่าที่พ่อแม่เลือก พ่อแม่บอกว่าให้เรียนดีๆ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ให้ไปเรียนพิเศษ ลูกก็สมยอมไปเพราะกลัวพ่อแม่ไม่รักนะคะ นี่แหละค่ะเป็นที่มาแม้ว่าจะได้คะแนน สามจุดเก้าแปด แต่ก็ฆ่าตัวตายได้ค่ะ เพราะเชื่อว่าถ้าได้
อืม
สามจุดเก้าแปด พ่อแม่จะรักน้อย
น้อยลงไป ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง นั้น
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
อ่าแล้วเราก็มีเด็กประเภทที่สาม กลไกนะคะ ปกป้องตัวเองประเภทที่สามเนี่ย เราเรียกว่าถอยหนี นะคะ
ค่ะ
กลไกนี้ค่ะ ลูกเราก็จะเป็นเหมือนแบบดื้อตาใสอะค่ะ บอกให้ไปเรียนพิเศษก็ไปค่ะ ไม่ได้ต่อต้าน แต่ก็ไม่ได้สมยอมนะคะ ไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
คือแม่บอกให้ไปก็ไป แต่เข้าเรียนไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบหูทวนลม อืมแต่
โอ้โฮ
คำว่าหูทวนลมเนี่ยนะคะ พ่อแม่อาจจะบอกว่าแบบทำไมล่ะ ไป ต้องไปเรียนพิเศษสินะคะ ไปเอ่อสอบเป็นครูสิ สอบข้าราชการสิ ก็คือไป แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวของตัวเอง
อืม
อ่า ข้างในเนี่ยมันคับข้องใจมากๆ แต่ว่าก็ไม่อยากเผชิญหน้า ไม่อยากจะทะเลาะกับพ่อแม่นะคะ เพราะกลัวเช่นเดียวกันว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะไม่รัก หรือว่าทะเลาะไปพูดไปพ่อแม่ก็ไม่ฟังอยู่ดี
อื้อฮือ
นี่แหละค่ะความกดดันเหล่านี้มันทำให้เกิดเป็นความคับข้องใจ แล้วก็ทำให้เด็กๆของพวกเราเนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกคับข้องใจนั้นออกมาได้ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่ออกมานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่กลายเป็นความกดดันจนเกินไปค่ะ
โอ้โฮ คุณครูใหม่ได้ยินคุณหมวกพยายามอธิบายมาเนี่ยนะคะ มีแต่คุณพ่อคุณแม่เนาะ อยากแบบนั้น อยากแบบนี้ ทำสิ่งที่ดีคือเลือกมาเนี่ย ไม่มีความคิดความรู้สึกความต้องการของลูกเข้ามาเลย
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย
่
อันนี้ส่วนหนึ่งคำว่ามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย คือยังตอบไม่ได้ว่าแค่มี เอ่อ เรียกได้ว่ามันมากเกินไปไหม ต้องดูว่ากับลูก
ค่ะ
มีส่วนของลูกเข้ามาไหม
ใช
ซึ่งตร่ งนี้นะคะ เดี๋ยวใน อี พี หน้าค่ะ คุณหม่อม คุณหม่อมนะคะ จะมาเพิ่มเติมว่าแล้วเราจะต้องคาดหวังอย่างไร ที่มีลูกมีส่วนร่วม ถึงจะเป็นการคาดหวังแบบไม่กดดันนะคะ
อะฮะ ค่ะแต่ในวันนี้ค่ะ
อืม
สิ่งที่พวกเราพูดมาทั้งหมดค่ะ ก็เพื่อที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
พ่อแม่คิดแทนว่าดี
จะการันตีอะไรคะ?